สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง อยู่ด้วยกันนะครับในวันต่อวันด้วยพระคำ จากพระธรรมอพยพ บทที่ สิบเอ็ด พระธรรมอพยพบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สาม ถึง เจ็ด ได้กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงให้ประชาชนเป็นที่โปรดปรานในสายตาคนอียิปต์ ยิ่งกว่านั้นโมเสสคนนี้เป็นที่นับถือมากในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งในสายตาของบรรดาข้าราชการของฟาโรห์ และในสายตาของพลเมืองด้วย โมเสสประกาศว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เวลาประมาณเที่ยงคืน เราจะออกไปท่ามกลางอียิปต์ และลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์จะตาย ตั้งแต่ พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง จนถึงบุตรหัวปีของทาสหญิง ผู้อย่าง ผู้อยู่หลังเครื่องโม่แป้ง ทั้งลูกหัวปีและสัตว์ด้วย แล้วจะมีการร้องไห้เสียงดัง ทั่วแผ่นดินอียิปต์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และต่อไปภายหน้า ก็จะไม่มีอีกเลย ส่วนคนและสัตว์ของ ชนชาติอิสราเอล ทั้งสิ้นจะไม่มีแม้แต่เสียง สุนัขขู่ เพื่อให้ทราบว่าพระยาเวห์ทรงทำต่ออียิปต์ ต่างกับที่ทรงทำต่ออิสราเอล เช้านี้ผมอยากจะให้หัวข้อนะครับที่อยากจะแบ่งปันหัวข้อที่บอกว่า เป็นที่โปรดปราน ของพระเจ้าและผู้อื่น เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและผู้อื่น พระธรรมตอนนี้นะครับในบทที่ สิบเอ็ด ของพระธรรมอพยพถือว่าเป็นคำเตือนสุดท้าย นะครับก่อนที่ภัยพิบัติ ครั้งสุดท้ายในแผ่นดินอียิปต์ที่จะเกิดขึ้นนั่นคือ การ ประหารบุตรหัวปีนั่นเอง มันจะเป็น ราชบุตรของ ฟาโรห์ บุตรของคนใช้หรือทาสนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใดก็ตามที่เป็นคนของอียิปต์รวมทั้งบรรดาสัตว์ต่างๆที่เป็น หัวปีนะครับหรือเป็น ลูก ตัวแรกของสัตว์นั้นๆ ก็จะต้องถูกประหารด้วยถ้าเกิดเขา ไม่กลับใจถ้าเกิดเขาไม่เชื่อฟัง ดังนั้นเราจึงพบว่ามีคำเตือนตลอดในภัยพิบัติต่างๆที่ก่อนที่จะเกิดขึ้น และบทที่ สิบเอ็ด เราพบถึงการเตือน พบถึงภัยพิบัติที่มันจะเกิดขึ้นเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น เพราะว่าอะไรครับทั้งอียิปต์ คนที่มีบุตรและเป็นบุตรชายนั้น เขาจะต้องสูญเสียชีวิต และ ราชบุตรของฟาโรห์ที่เมื่อก่อนนะฮะเขาเชื่อว่าผู้ที่จะมาเกิดเป็นกษัตริย์หรืออยู่ในราชวงศ์ของกษัตริย์เนี่ยเป็นเหมือนกับเทพใช่ไหมครับ และคนอียิปต์เขามองว่าจะไม่มีอะไรที่จะมาทำอันตราย หรือลูกของฟาโรห์หรือลูกของกษัตริย์ได้เลย ดังนั้นภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นการตอกย้ำและให้ประชาชนทั้งอียิปต์และอิสราเอลรู้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดและพระองค์เท่านั้นที่เป็นผู้ทรง มีฤทธานุภาพสูงสุดเหนือพระทั้งปวงด้วย แต่ในวันนี้นะครับที่ผมบอกว่า เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและผู้อื่น เราพบในข้อที่สามว่า ในขณะที่ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือว่าที่เกิดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมเชื่อว่ามีคนหลายคนในอียิปต์นะครับที่ไม่พอใจแล้วก็เริ่มที่ไม่ชอบชนชาติอิสราเอล แต่ว่าในข้อที่สามเราพบสิ่งที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่ภัยพิบัติสุดท้ายจะเกิดขึ้น พระเจ้าทรงกระทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นที่ โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ นะ เป็นที่ชอบของคนอียิปต์เป็นที่นับถือของคนอียิปต์โดยเฉพาะโมเสสใช่ไหมครับ เป็นคนที่ คนในอียิปต์นะครับทั้งข้าราชการของฟาโรห์หรือพลเมืองของอียิปต์ทั้งหมดเนี่ย ให้ความเคารพให้ความนับถืออย่างมาก อันนี้น่าสนใจมากเลย ดังนั้นเราจึงพบว่าการที่จะมีชีวิตเป็นที่โปรดปรานผู้อื่นหรือชีวิตที่โปรดปรานกับของพระเจ้านั้น พระเจ้า เป็นผู้กระทำเอง นะพระเจ้าเป็นผู้กระทำเองให้เราเอง มีชีวิตที่โปรดปราน ของพระองค์ นะไม่ใช่ด้วยการกระทำ ของคนใดคนหนึ่งนะครับหรือไม่ใช่ด้วยความดี ไม่ใช่ด้วย ศักดิ์ศรีทางฐานะการเงิน หรือ ความร่ำรวย หรือสิ่งใดก็ตาม แต่ว่าความโปรดปรานนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงหยิบยื่นให้ตามพระเมตตาคุณของพระองค์ เราจึงได้รับความโปรดปรานคนอิสราเอลจึงได้รับความโปรดปรานและพระองค์ทรงกระทำให้โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย อียิปต์กับอิสราเอลในเวลานั้นเป็นเหมือนกับศัตรู แต่พระเจ้าทรงเปลี่ยน ท่าทีของคนอียิปต์มองคนอิสราเอล เป็นที่เคารพเป็นที่ ชอบในสายตาของเขา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำการของพระองค์ ดังนั้นเราจึงพบว่าพระเจ้าทรงเริ่มต้นพระเจ้าเป็นผู้เลือก พระเจ้าเป็นคนทำการของพระองค์ หน้าที่ของคนของพระเจ้าก็คือเชื่อฟังพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้และพระองค์จะทรงจัดการให้ปัญหาต่างๆที่มันดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้พระองค์จะกระทำให้ เหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่คนอิสราเอลดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นที่ชอบของคนอียิปต์เลยไม่ได้เป็นที่ถูกใจของคนอียิปต์เลยแต่ว่าในเวลานี้ พระเจ้าทรงกระทำให้ประชาชนของคนอิสราเอล เป็นที่ชอบของคนอียิปต์ เพื่ออะไรครับ เมื่อเวลาที่ก่อนที่จะออกจาก แผ่นดินอียิปต์ พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้บอกว่าให้คนอิสราเอลเนี่ยเข้าไปขออะไรครับ ขออ่า เครื่องเงิน เครื่องทองจากเพื่อนบ้านของตน พระเจ้าบอกคนอิสราเอลให้เข้าไปขอเครื่องเงินเครื่องทองจากเพื่อนบ้านของตนไม่ได้ไปปล้นนะครับแต่ว่าเป็นการขอ และคนอียิปต์ยินดีที่จะให้เพราะว่าอะไรพระเจ้ากระทำให้จิตใจของคนอียิปต์ ชอบ ประทับใจคนอิสราเอลและยินดีที่จะมอบทรัพย์สินยินดีที่จะมอบแบ่งสมบัติที่เขามีอยู่ว่าจะเป็นเครื่องเงินเครื่องทองให้กับคน อิสราเอลเพื่อจะเดินทางออกจากอียิปต์นี่เป็นการอัศจรรย์ที่ ที่เกินความเข้าใจของเราได้และพระเจ้าทรงปกป้องและพระเจ้าทรงดูแลและความโปรดปรานของพระองค์นั้นข้อที่เจ็ดได้กล่าวชัดเจนว่าส่วนคนและสัตว์ของอิสราเอลนั้น ทั้งสิ้นไม่มีแม้แต่เสียงขู่ของสุนัข คือเงียบสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งต่างจากคนอียิปต์ในคืนนั้น ที่บุตรหัวปีของเขา ก็จะต้องตาย สัตว์หัวปีของเขาก็จะต้องตาย แต่คนอิสราเอลพระเจ้าทรงกระทำการ ต่างจาก คนอียิปต์พระองค์ทรงปกป้องพระเจ้าทรงดูแลและพระเจ้าทรงให้พรแก่เขาเพราะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้านั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านเพื่อเราเองจะตระหนักและใช้ชีวิตของเราเชื่อฟังพระองค์นะ แล้วความโปรดปราน การที่พระเจ้าจะทรงนำพระเจ้าจะทรงทำการพระเจ้าจะทรงเริ่มต้นพระเจ้าจะทรงปกป้อง เมื่อเราทำหน้าที่ ส่วนของเราก็คือการเชื่อฟังการวางใจในพระองค์ ไม่ว่าทุกสถานการณ์ใดก็ตาม ผมเชื่อว่าพระเจ้าก็จะทรงนำ และนำชีวิตของเราให้เป็นที่ชอบ ของศัตรูได้ด้วยเช่นเดียวกัน อธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้บทเรียนที่เราได้ เรียนรู้ด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์ อพยพบทที่สิบเอ็ด ที่เราได้พบสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำการของพระองค์ กับคนอิสราเอลกับคนอียิปต์ ให้คนอิสราเอลเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์และให้เขาเองสามารถที่จะแบ่ง ข้าวของเครื่องเงินเครื่องทองให้กับคนอิสราเอลได้ด้วยความเต็มใจ และพระเจ้าทรงกระทำการกับคนอิสราเอลกับคนของพระองค์อย่างแตกต่าง จากคนอียิปต์ที่ไม่เชื่อฟังพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราตระหนักถึงชีวิตของเราเองที่จะวางใจและมีชีวิตที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์มากขึ้น ด้วยการวางใจด้วยการเชื่อฟังพระองค์เริ่มต้นที่พระองค์ให้เกียรติที่พระองค์ก่อน ขอบคุณพระองค์เจ้า เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าอวยพรครับ